คุณรู้ไหมคะว่าทำไม คุณถึงยังดึงดูดความรักที่ไม่ใช่ ทำไมเขียน master list ไปแล้ว หรือปรารถนาอยากจะมีคนรัก แต่ก็ยังดึงดูดคนรักที่ยังไม่โดนใจเข้ามา หรือมีความรักก็ยังผิดหวังแบบเดิมๆ เพราะคุณยังไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองมีความรักที่ดีค่ะ Law of permission หรือกฎแห่งการอนุญาต คุณจะต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความรักที่ดี อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขและดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา ด้วยการบอกกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันคู่ควรกับคนที่ใช่ อนุญาตให้ตัวเองมีความรักใหม่ที่ดีกว่าเดิม โดยการปล่อยอดีตค่ะ คุณจะต้องปล่อยอดีตของคุณให้สุดหัวใจ ให้อภัยอย่างสุดหัวใจ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเดี๋ยวนี้ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความรักที่ดีเดี๋ยวนี้ ฉันอนุญาตให้ตัวเองดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาเดี๋ยวนี้ อนุญาตตัวเองค่ะ แล้วคุณจะมีความรักที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ